อาเซียน
อืม
มันนี่ดีกว่าคนปากเก็ตมันบอก
อุ้ยอะไรอย่างบ้านนั่นบอกกันใช้ว่าอุ้ย
นอกคนคือเพราะ
จะได้ทั้งหูไข่อุ้มดีเนาะอุ้ยเองเนาะ
ถ้ามันบันนึกบ่ฝันว่าเขาจะอู้กำนี่มันห้องอุ้ย
มันเป็นติดติดปากมัน <laughs> กำติดปาก
ถ้าบันนึกบ่ฝันว่าเขาจะอู้กำนี่มาเนี่ยมันห้องอุ้ย
เออก็ตกใจไงเนาะ จุดแล้วก็ฝนนี่ ตกอยู่ฝอยๆอยู่
ตอนไปประชุมโม่เอาเสียงไป
แต่ตะวันไปกับลูกมันแตกอ่ะ
มันไปประชุม
หืม
มันไปประชุมกศน
ไม่ใช่จิตวา
อืมใช่มันไปแวะฮับลูกมันเดี๋ยวมันก็แวะฮับลูกมันเห็นไหมเนี่ย มันไปแวะฮับลูกมัน
อ๋อ อ๋อลูกมันเรื่องเรียนอยู่ไหนอยู่ไหนล่ะ
มันไปประชุมที่กศนคน หลังสลับ
อ๋อประชุมที่กศน
อืม
คนหนึ่งกันอ่ะ
อืม
ประชุมเกี่ยวกับอย่างมันแล้วก็
เจอครับเนี่ยอสมสมแม่มันเนี่ย
อสมก็ประชุมได้ประชุมปุ่นกัน
อืมกศน
เจ
ที่
สาธารณสุขกาสาธารณสุขจังหวัดกา
พูดกศนที่คนอ่ะที่นั่งไปลงทะเบียนเข้าน่ะ
ที่เขาไปนวดนั่นกันหมอนวดนั่นกัน
อืมที่เอ็มไปหนวดน่ะที่คนอ่ะมันบอกน้องเขาแล้วแล้ว แต่น้องเขาลืมไปแล้ว ลุกมือคงไว้ผ่านสั่งคนหนุ่มเลยจะเข้ามา
ต้องถามมันกำกัน ถามว่า
เห็นเข้ามาหลายวันแล้ว
สั่ง เออเหมือนอายุเป็นติดแล้ว
สองอาทิตย์แล้วสามอาทิตย์แล้วหมดแล้วนะ
นะ เมื่อวันที่ไม่ได้จดกัน
อืม
อยู่ในหูที่ต้องถ่ายครั้งสุดท้ายกันดูกัน ที่ต้องถ่ายรูปหูกุ้งทอง จำวันที่เข้ามาแต่แปลงหลังคา เนี่ยที่ว่างวดสุดท้ายไปที่เบิกสักนักอะเบิกสักตึกสี่สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสักสี่สิบที่เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ละเหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ นะเงินก้อนสุดท้ายแน่นอน ใบนั่นที่วางหน้าทีวีหายไปไหนหมด นี่เดี๋ยวมันต้องมีลมให้ผมกำหนึ่งนะนี่เนาะ จะต้องมีลมอีกทีหนึ่ง
ลงเท่าไหร่
ลมปัดลำไยฮักเนี่ยนะลมปัดลำไยร่วงเนี่ยนะ เนาะ ฝนตก แดดฝนตกแดดออก